สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องวัสดุรอบตัวเราในหัวข้อเรื่องของเล่นของใช้กับคุณครูยุภาวรรณเช่นเดิมค่ะ นักเรียนเห็นในภาพไหมคะ ภาพที่ครูเอามาให้นักเรียนดู มีบ้านไหนมีสภาพเป็นอย่างภาพนี้บ้างคะอ่าถ้าเป็นอย่างภาพนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องช่วยกันเก็บของ อ่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยวิธีการเก็บเราจะต้องแยกของให้เป็นหมวดหมู่ อย่างแรกเลยเราจะต้องแยก ของที่เป็นของเล่นและของที่เป็นของใช้นะคะ แล้วนักเรียนสามารถแยกได้ไหมว่าอะไรเป็นของเล่น สิ่งของใดเป็นของใช้ เราลองมาช่วยกันแยกนะคะว่าสิ่งใดเป็นของเล่น สิ่งใดเป็นของใช้ นักเรียนคิดว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ถูกต้องค่ะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นของเล่น ชิ้นที่สองเป็นของใช้ ชิ้นที่สามเป็นของเล่น ชิ้นที่สี่เป็นของใช้ ชิ้นที่ห้าเป็นของใช้ ชิ้นที่หกเป็นของใช้ ชิ้นที่เจ็ดเป็นของเล่น ชิ้นที่แปดเป็นของเล่น ชิ้นที่เก้าเป็นของใช้ และชิ้นที่สิบเป็นของใช้ค่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะ ที่สามารถแยกได้ว่าของเล่น ของเล่นก็คือสิ่งที่เราใช้เพื่อความสนุกและเพลิดเพลิน ของใช้ก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อการใช้สอยในชีวิตประจำวัน และสิ่งที่นำมาทำของเล่นของใช้ เราเรียกว่าวัสดุนะคะ วัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้ เช่นไม้นำมาทำโต๊ะ ตู้ เตียง ของเล่นไม้ ผ้านำมาทำเสื้อผ้า ตุ๊กตา ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว พลาสติกนำมาทำตะกร้า ขันน้ำ กะละมัง และก็ถุงใส่ของนะคะ โลหะมีอยู่หลายประเภท สามารถนำมาทำตะปู กุญแจบ้าน เครื่องครัว และสายไฟ ดิน สามารถนำมาทำเครื่องปั้นดินเผา ชาม เซรามิก แล้วก็อิฐนะคะ ยางสามารถนำมาทำสายยาง ยางรัดของ ล้อรถ พื้นรองเท้า ส่วนกระดาษสามารถนำมาทำหนังสือ ปฏิทิน สมุด และซองจดหมายนะคะ สรุปวัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าเป็นวัสดุนำมาใช้ทำวัตถุคือเสื้อผ้า ตุ๊กตา ผ้าห่ม และผ้าขนหนู สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานเรื่องวัสดุกับวัตถุนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำ โดยให้นักเรียนจำแนกระหว่างวัสดุและวัตถุ โดยทำเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะ ให้ตรงกับภาพ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพ ส่งในกลุ่มไลน์ในชื่ออัลบั้มของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ